ข้าวแต๋นน้ำตาลเยิ้มราดเต็มแผ่นหวานน้อยน้ำตาลมะพร้าวแท้100%เพียงห่อละ60 บาท สั่งเลย
ช่วงนี้ก็ รอ ถ่ายละครอยู่ครับ
อืม
ใช่เลย อยู่บ้านไม่ค่อยได้ ออกไปไหนอ่ะเพราะว่าที่บ้านคนอยู่เยอะครับเพราะว่า
อืม
เราก็กลัวแบบว่า แบบเราเป็นติดอะไรขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะ เดือดร้อนคนที่บ้านอะไรเงี้ยฮะ
ก็เลยอยู่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะกิจวัตรประจำวันทุกวันนี้เป็นไงบ้างคะเปลี่ยนไปเยอะปะ
เปลี่ยนไปเยอะครับ เออเมื่อก่อนก็คือตื่นก็ต้องตื่นเช้ามากออกไปกองละครอะไรเงี้ยครับไป
อืม
แทบทุกวันแล้วก็มีงานอื่นๆด้วยต่างๆตอนนี้ทุกอย่างก็ ถ้าเป็นงานก็ ไม่ถ่ายแบบสตูแบบปิดแล้วก็คนน้อยๆมากๆเลยก็จะถ่ายที่บ้านเป็นพวกงานรีวิวพวกงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ใช่ เออใช่ครับจริงๆผมเป็นคนติดบ้าน
อืม
เออช่วงหลังๆตอนอายุประมาณเนี้ยครับจะไม่ค่อยได้ออกไหนละคือเมื่อก่อนจะชอบออกไปเจอเพื่อนตอนกลางคืนออกไปแบบ
อืม
นั่ง hang out กับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
พอโตขึ้นมา สักพักหลังๆอ่ะจะไม่ค่อยไปไหนละค่อยจะอยู่บ้านซะส่วนใหญ่เพราะว่าเหมือนเราทำงานเยอะออกไปข้างนอกเยอะเจอคนเยอะแล้วก็บางทีเราก็แบบ เหนื่อยอยากพักอยู่บ้านใช้เวลากับตัวเองอะไรเงี้ยครับอืม
อืมได้ข่าวว่าอันนี้ก็คือเพิ่งเป็นเพิ่งสร้างบ้านเสร็จอยู่บ้านใหม่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
อันนี้คือเป็นแผนที่วางไว้ในระยะยาวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเพิ่งแบบเพิ่งมาอยากทำบ้านเป็นของตัวเองเมื่อเร็วๆนี้อะไรประมาณนี้
เป็นไง
เออ โหจริงๆ plan ไว้นานมากแล้วครับเพราะว่าที่อยู่ตอนนี้มันเป็นเหมือนตึกเก่า เป็นออฟฟิศเก่าของพ่อแล้วก็พ่อไม่ได้ใช้แล้วพ่อก็พูดนานแล้วว่าแบบ เออเดี๋ยวถ้าไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอาไปเป็นแบบสร้างบ้านให้อยู่ดีกว่าเพราะว่า มันก็เหมือนมันไม่มีประโยชน์ทิ้งไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามทำอยู่ครับ
แค่ว่าพยายาม
พยายาม เป็นยังไง
ใช่เพราะว่า
ทำไมแบบเออถึงเริ่มอยากทำ
มันก็ไม่มีอะไรทำอะเนาะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็น
อืม
ช่องทางให้คนได้เห็นเราแบบใครใครอยาก เจอ เห็นหน้าที่ไม่ใช่แบบเมื่อก่อนจะได้ดูละครสักพักหนึ่งก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็
อืม อืม
มันก็ไม่ค่อยมีละคร คือมันถ่ายไม่ได้ละครมันก็จะยิ่งออนช้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยคิดหาทางว่าทำยังไงดีให้แบบคนไม่ลืมหน้าเราคนยังแบบว่าเห็นหน้าเราได้อยู่ไม่แบบ คิดถึงกันนานเกินอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบลองทำอยู่แต่พอมาทำก็ออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้อีก
อืม อืม เออ
เลย ก็เลยแบบต้องดูดีๆต้องแบบ ค่อนข้างแบบ conservative มากแล้วก็พักไปสักพักหนึ่งครับ
อืมเพิ่งเริ่มปล่อยคลิปไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง feedback ดีไหม
ก็ดีนะ
อืม
ก็คนก็แบบอยากดูกัน มากพอสมควรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะเป็นคลิปบางทีก็จะเป็นคลิปเก่าๆบ้างหรือว่า
อืม
คลิปแบบพวกเป็นคอนเทนต์บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าจริงจังเลยอ่ะได้ไปถ่ายมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาออกเพราะว่า
อืม
ก็ยังรอแบบช่วงที่มันเหมาะๆอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นผมว่าเป็นตัวตนแหละ
อืม
คงไม่หลักว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรอกครับอืม
อืมอืม
คอนเซ็ปต์ให้คนรู้จักเจดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ป่ะ
น่าจะเป็นตัวตน เห็นมุมที่มันเป็นตัวเราส่วนใหญ่คนจะเห็นมุมที่มันเป็น แบบนักแสดงอะ เล่นเป็นตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยมีสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆผมว่าคนก็ยังไม่ได้เห็นเยอะอาจจะเห็นแบบชีวิตเราไลฟ์สไตล์เรา
อืม
ว่าเราชอบทำอะไร
อืม
มากกว่า
อืมอืม
อืม อืม จริงๆผมโชว์100%อยู่แล้วครับ
อืม
ใช่แต่มันอยู่ที่ว่า ช่องทางไหนที่เขาจะได้เห็นอะไรเงี้ยแต่พวกสัมภาษณ์พวกอะไรเงี้ยผมก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเองหมดเลยอยู่แล้วอะถ้ามันไม่ใช่เล่นละครอะนะ
อืม อืม อืม
อืม เออ อันนี้ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนคิดกับเรายังไงแบบคนแต่ละคนก็คงคิดกับเราไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ concern ขนาดนั้นอะเพราะว่า ผมเข้าใจว่าคนเรามันต้องมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบแหละ คนที่เข้าใจ ไปว่าเรา เป็นในแบบที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไปอธิบาย เขาเขาก็คง บางทีเขาก็คง ไม่ได้เชื่อเราหรือว่าเราไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนฟังได้ว่าเราเป็นคน ยังไงและให้เขาเชื่อเราหมดนะครับ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่า เออเราแค่ทำตัวเองให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำตัวแย่
อืม
ให้รู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งที่ตัวเองทำออกไปอ่ะแล้วคนจะคิดอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เขามันก็เป็นสิทธิ์
อืม
ของแต่ละคนว่าจะคิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆเล่นอยู่แล้วครับอยู่ที่บ้านก็เล่นอยู่แล้ว
อืม
เจดเล่นอะไรบ้างคะ
ใช่
คือดน
ผมเล่นกลองกับกีตาร์ครับ แต่จะเน้นกลองมากกว่าเล่นตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่มัธยมเลยครับ
อืม
ก็เด็กๆอะเนาะผมว่า
อืม
เด็กๆ ก็อยากเป็นแหละเด็กๆก็แบบ เหมือนลองทำอะไรแล้วชอบแล้วก็อยากจะเป็นสิ่งนั้นน่ะผมว่ามันเป็นความฝันที่ ความฝันที่มันเพียวอ่ะผมว่าความฝันเด็กมันเป็นความฝันที่น่าประทับใจนะเพราะว่ามันไม่มีเรื่องปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องแบบ
อืม
เงินเรื่องแบบใช้ชีวิตยังไงอยู่ได้ไหมคนจะมองยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม ก็ แล้วแต่มันเป็นทางเดินชีวิตแหละผมไม่ได้แบบตั้งไม่ได้เป็นคนแบบว่า มุ่งมั่นว่าจะเป็นขนาดนั้นนะครับคือผมก็
อืม
ปล่อยตัวเองว่าตัวเองจะไปเจออะไรแล้วพอเราได้เจอ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาทำตรงนี้เราก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นน่ะมันก็เราก็ถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่ศิลปินคนหนึ่งทำได้ ไม่ได้ต้องเป็นแบบนักดนตรี
อืม
ผมแค่ไม่อยากจะทำแบบ ทำงานเป็นรูทีนแบบอย่างนั้นมากกว่านี่ที่คือผมแค่รู้สึกอันนั้นเฉยๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็พอได้ทำตรงนี้ ก็ชอบไม่ได้น้อยกว่าดนตรีเลยครับ
อืมทุกวันนี้ก็เลยเอามันมาเป็นงานอดิเรกให้เราได้ relax จากงานประจำอย่างนี้ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องเป็นอย่างหนึ่งที่เราชอบแล้วก็สบายใจนะคล้ายๆกับ
อืมอืม
คนชอบเล่นเกมอ่ะ คล้ายๆกับคนชอบเตะบอลอะ
อืม
เวลาเราได้ทำอะไรที่เราแบบรู้สึกชอบแล้วก็สบายใจมันก็
อืม
เหมือนผ่อนคลายไปในตัวครับอืม ก็พยายามเจอกันครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่
อืม
ออกไปข้างในข้างนอกไม่ได้อะเวลาเจอกันก็ต้องแบบ เจอที่บ้าน
อืม
กินมากินข้าวน้ำมากินข้าวที่บ้านแล้วก็มารับไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พยายามหา activity ทำกันไปก็ชวนเขาเล่นเกมบ้าง
อืมเดี๋ยวชวนเล่นเกมร้องเพลง
ก็มีครับ เออใช่คือเราพยายามคุยกันว่า เราพยายามคุยกันว่าเราจะคาดหวังเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วว่าแบบ
อืม
คือไปรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอะ
อืม
ว่าเอ้ยออกไปข้างนอกไม่ได้ ไปนั่ง ไปนั่งร้านกาแฟไม่ได้นะ ไปดูหนังไม่ได้นะไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้ผมว่า ผมว่ามันเสียความรู้สึกเปล่าๆ
อืม
เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ความผิดของเราหรือว่าไม่ใช่ความผิดของเขาอ่ะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันที่ทุกคนก็กระทบอะครับ
อืม
แล้วถ้าเราจะไปรู้สึกแย่กับมันอ่ะผมว่ามันก็ มันเสียเวลาไปเสียความรู้สึกอะครับ เรา เราพยายามทำให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ดีกว่า
อืม
พยายามหาอะไรทำ กันเองดีกว่าอย่าไปคาดหวังจากอีกคนนึงหรือว่าอย่าไปคาดหวัง กับปัจจัยอื่นๆที่เราไม่สามารถจะควบคุมมันได้
อืม
ปัญหาเล็กๆคือผมไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาครับ
อืมอืม
ใช่เราอย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหาว่าแบบ ไม่เจอกันได้น้อยลงไปไหนไม่ได้อะผมว่าถ้าเรามองมันเป็นปัญหาผมว่าทุกอย่างมันเป็นปัญหาหมดเลย
อืม อืม
ทุกอย่างมันจะเป็นปัญหาไปหมดเลยว่าแบบ โหโควิดนู่นนั่นนี่ ผมว่า เราจัดการกับมันไม่ได้อะ
อืม
ถ้าเราจะไปนั่งโกรธทุกวันว่าเราไม่ได้ไปดูหนังเราไม่ได้ออกไปห้างเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า เครียดตายพอดีครับ เราอยู่กับสิ่งที่เราอยู่ได้และอยู่กับมันให้มีความสุขดีกว่า
อืม
จริงๆผมก็ ไม่ได้เป็นเพื่อนนานขนาดนั้นนะครับ
อืมอืม
หมายถึงว่า เราเริ่มศึกษากันหมายถึงว่าก็คุยกันแบบศึกษากันอ่ะไม่ได้ว่าแบบเริ่มจากการเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
อืม มันก็เลย ไม่ได้เริ่มอย่างนั้นใช่ใช่มันไม่ได้เริ่มอย่างนั้นครับ
อืมอืม
คือเราจีบแหละแล้วก็เริ่มศึกษาดูใจแล้วก็ได้คบกันประมาณนี้
ใช่คือ คนจะเข้าใจอย่างนั้นว่าแบบ
เออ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 
รู้จักกันจากละครแบบเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ
อ่า
มันประจวบเหมาะพอดีครับ เพราะว่า ผมได้มีโอกาสได้คุยกับเขาอ่ะ ก่อนที่จะรู้ว่าจะเล่นละครด้วยกัน แล้วละครก็ดันเล่นด้วยกันพอดี
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
มีครับมันมีทุกวันแหละ
อืม
อืม ผมว่า มันเป็นเรื่องของอะไรที่เจอแต่ละวันที่บางคนอาจจะถูกใจไม่ถูกใจ
อืม
ก็ได้
อืม
เราก็ต้องหาตรงกลางปรับกันไปว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
มันไม่มีเรื่องแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่มันแบบพยายามปรับกันแล้วปรับไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยมัน ไม่มีแล้วครับ ก็โห ตั้งนานสองปีกว่าแล้วอะมัน เราก็ปรับกันมา เยอะอยู่แล้วก็พยายามจะ อยู่ พยายามจะไป เดินไปด้วยกันให้ได้
อืม
มันก็เลย คือถ้ามี mindset แบบเนี้ยผมว่ามันก็จะไม่ค่อยจะยอมแพ้อะกับอะไรที่มันเกิดขึ้นนะช่วงที่ทะเลาะกันเยอะๆมันก็มีครับ
อืม อืม
ใช่อืม ใช่ครับใช่ครับอืม ผมไม่ได้เป็นคนเขาเหมือนกันแหละทั้งคู่อ่ะไม่ได้เป็นคนคิดว่า
อืม
คุยกันไม่เข้าใจกัน
อืม
ก็ไปคุยกับคนอื่นดีกว่า
อืม
แบบพยายามหาคนที่แบบเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย ผมมีความเชื่อว่า ไม่มีใครมัน ผมมีไม่ใช่ไม่มีใครผมมีความเชื่อว่ามันมีแหละคนที่เข้าใจเรา100%โดยที่เราไม่ต้องปรับอะไร ซึ่งทุกคนอยากจะต้องการความสัมพันธ์แบบนั้นโดยที่เราไม่ต้องปรับอะไรแต่ผมเชื่อว่าความคิดแบบนั้นอ่ะเป็นความคิดสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าความคิดแบบนั้นอะเห็นแก่ตัวไปหน่อย
อืม อืม อืม
ผมรู้สึกว่าคนเราคบกันอ่ะเกิดมาก็เกิดมาคนละที่ละสังคมที่อยู่ก็คนละแบบพ่อแม่ที่อยู่พ่อแม่เขาก็เลี้ยงมาคนละแบบ
อืม
เราจะมาคาดหวังให้อีกคนนึงมาทำตามอีกคนนึงได้100%ได้ผมว่า สำหรับผมถ้าผมจะคิดแบบนั้นนะผมรู้สึกว่าผมจะเห็นแก่ตัวนะ
อืมอืม
แล้วผมรู้สึกว่า เราควรปรับให้กันและเจอกันตรงกลางดีกว่า
อืม
สำหรับความสัมพันธ์ในแบบของผมอ่ะอืม
อืมอืม
ผมว่ามันดีตรงเรา เหมือนเรามีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ในการทำตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวัน
อืม
อืมผมอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ หมายถึงว่า แรงบันดาลใจให้ตัวเองแบบ พัฒนาตัวเองหรือว่าทำตัวเองให้ดีขึ้นหรือว่า นั่นแหละดีขึ้นในแต่ละวันอ่ะสำหรับผมก็คือแบบ มีพ่อแม่กับคนรักนี่แหละครอบครัวกับคนรักนี่แหละที่มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ไปข้างหน้าตลอด แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคนคอยปรึกษาครับมีคนคอยคุยสำหรับ ผมก็คือ ปรึกษาแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องอ่ะ อืมบางเรื่องที่เรา เล่าให้พ่อแม่ฟังไม่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ มี ไม่มีครับ
อืม
เพราะว่า ไม่รู้ว่า พอถึงเวลานั้นแล้วมันจะรู้สึกยังไงอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าผมไม่อยากจะไปขีด deadline ของเขาไว้ว่าแบบเท่านี้ต้องแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยมัน เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเรามันจะไปทางไหนเนอะอย่างตอนนี้ยังแบบทำอะไรไม่ได้ตั้งปีสองปีเลย
อืม
เออผมรู้สึกอย่างนั้นอะแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าเราจะไปขีด deadline ตัวเองแล้วถ้าพอถึงวันเรารู้สึก ตะขิดตะขวงใจกับมันอะแต่เราต้องทำอะ
อืมอืมอืม
มันก็คงไม่ดีนะผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่อง
อืม
step อีก step หนึ่งของชีวิตนะครับ
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะ รู้สึกต้องการจะทำอย่างนั้นจริงๆแล้วก็พร้อมจริงๆถึงจะทำ มีวิมานทรายครับที่อยู่ถ่ายทำอยู่
อืมอืมอืม
ทางช่องวัน
กับเอเธอร์เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ กำลังจะมีซีรีส์กับ HBO Go ครับ เรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็น่าจะมี ละครรออยู่อีก สองเรื่องครับหลังจากวิมานทรายนะทางช่องวันนะครับอืม
อืม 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 เหมือนตอนนี้เหมือนงานมันเกิดเลยพอมันถ่ายไม่ได้เนาะมันเลยเหมือนกองกันอยู่ตอนนี้ กองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
อย่างนี้ก็คือ
อืมมันก็ถูก delay ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆครับ
อืมอย่างนี้ก็คือไม่พิจารณาบทใหม่แล้วใช่ป่ะเพราะว่าต้องเคลียร์ของเก่าก่อนนะ
ก็ยังได้อยู่ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคิวอะหมายถึงว่า
อืม
มันก็ต้องต่อกันไปเรื่อยๆอะครับ
อืม อย่างแต่ละเรื่องมีอันไหนแบบพอจะเปิดเผยคุยได้นิดๆหน่อยๆบ้างยัง
วิมานทรายได้ครับวิมานทรายได้เพราะว่า
อืมอืม
ก็จริงๆเป็นวิมานทรายเป็นรีเมค
อืมอืม
ใช่คนก็พอจะรู้พล็อตรู้อะไรอยู่แล้วแต่ว่าเราก็มาปรับอะไรให้มันเข้ากับยุคกับสมัยมากขึ้นครับ
อืม อืม
ใช่
อืมอืมเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ การทำงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ ก็ เรื่องนี้ทำงานง่ายครับเพราะว่า เอเธอร์ก็เก่ง อยู่แล้วอะแล้วก็
อืม อืม
ด้วยทีมงานด้วยแบบผู้กำกับที่เจอเหมือนเราคุยกันรู้เรื่องหลายๆอย่าง แล้วก็ สนุกครับเรื่องนี้สนุกครับใช่ก็ถามว่ายากไหมก็ท้าทายอยู่ครับมันเป็นเรื่องที่เหมือนพระเอกจะในช่วงแรกๆจะเป็นคนอีกแบบหนึ่งแล้วก็
อืม
มี conflict ในเรื่องที่ทำให้เราเปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบใจร้ายกว่าเดิม
อืม
แล้วก็ต้องพยายามเข้าใจหลายๆอย่างมันก็มี conflict หลายๆอย่างในเรื่องเยอะอยู่ครับ
อืม
เป็นดราม่าครับ เคยแล้วครับเคยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คู่กันตอนนู้นเล่ละตีอะครับ
อืม อืม
ใช่ก็รู้จักกันอยู่แล้วรู้จักกับน้องอยู่แล้วตั้งนานมากๆแล้วครับ
อืม
แล้วก็ ก็เจอกันก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่
อืมอืม
ก็เลยถือว่าง่ายนะ เพราะว่าเหมือนเราไม่ต้องทำความรู้จักกับคนใหม่
อืม
เราก็รู้จักน้องอยู่แล้วมันก็สบายใจที่เราจะแบบทำงานกับคนที่เรารู้จักอยู่แล้วแล้วก็
เนาะ
เราก็รู้ว่าน้องเป็นคนเก่งมากอยู่แล้วอะครับก็
อืม
ง่าย
อืม
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตคนมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ สำหรับผมข้อดีของการเป็นนักแสดง มีหลายอย่างมาก
อืม
ที่ถ้านึกออกตอนนี้อย่าง ง่ายๆก็คืออย่างหนึ่งก็คือเราได้เจอคนที่หลากหลายมาก
อืม
คนแบบ ทุก ทุกที่แหล่งมา อย่างเช่นในกองละครเราเจอตั้งแต่ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่อยู่มานานแล้วนักแสดงรุ่นเดียวกันนักแสดงรุ่นเด็ก ผู้กำกับ ลงมาก็เป็นผู้ช่วยพี่ตากล้องพี่ช่างไฟสวัสดิการแต่ละคนก็มี
อืม
character ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มี ความต้องการมีเป้าหมายมีนิสัยไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็ เราก็ต้องอยู่กับ ตรงนี้ อย่างมีความสุขอ่ะ
อืมอืม
ถ้าจะอยู่อย่างมีความสุขเราก็ต้องเข้าใจความเป็นเขา แล้วมันก็ทำให้เรา เหมือนได้เข้าใจความเป็นคนในแบบที่ไม่เหมือนเรา มากขึ้นซึ่งถ้าไปทำอาชีพอื่นหรือไปทำ
อืม
อะไรอย่างอื่นอ่ะผมว่า ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้เจออะไรตรงนี้แล้วมันจะทำให้เรา มีวุฒิภาวะที่ไม่ได้เยอะ และไม่ได้โตขนาดนี้อะครับ
อืม
ไม่เคยครับ
อืม
อืมเพราะว่า เหมือน อาชีพนักแสดงมัน สำหรับผมอ่ะ ผมไม่รู้ว่า เราจะเข้ามายังไง
อืมอืม
ไง อืม
มันดูไกลตัวตอนนั้น
ใช่ มันก็อาจจะดูใกล้ตัวหรือว่าอาจจะเป็นความฝันของคนบางคนที่แบบ คือผมไม่ใช่คนแบบ จะเป็นให้ได้แบบวิ่งตามแคสงานไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ อืมผมก็เลยไม่รู้ว่าช่องทางการจะเป็นนักแสดงมันเป็นยังไง
อืม
ก็เลยไม่ได้มีภาพว่าตัวเองจะแบบมาเป็น ดารานักแสดง
อืม
ตั้งแต่เด็กอ่ะ อืม
อืมอืม
อืมผมดูงานตัวเองน้อยมากเลยครับ
อืมอืม
ใช่ทุกหลายๆครั้งที่มันออนอ่ะผมจะไม่ค่อยดู ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีเหตุผลนะครับ
เออเออ
ใช่ เออ
เออแล้วอย่างเออเออแล้วไม่แล้วอย่างเงี้ยเราจะวัดได้ยังไงว่าโอเคตอนเนี้ยเราคือโอเคแล้วนะตอนไหนที่เราต้องแบบ เพิ่มตรงนี้ใส่ตรงนี้เพิ่มปรับปรุงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนหนึ่งที่ดูแล้วมันก็ไม่เคยโอเคเลยครับ
อืม
หมายถึงว่า ซึ่งผมก็ชอบความรู้สึกนั้นนะ ผมรู้สึกว่า พอเราไปดูอ่ะเราก็รู้สึกในฐานะคนดูแล้วก็ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่ดูนักแสดงคนหนึ่งในจออะ แล้วก็จะคิดว่าเอ้ยทำไมตอนนั้นไม่ทำอย่างนี้ทำไมตอนนั้นไม่เล่นอย่างนี้ไม่รู้สึกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไม่ค่อยดู
อืม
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 แล้วก็ ผมก็รู้สึกว่าเราก็ยังน่าจะยังเก่งได้อีกแหละถ้าเรายังดูแล้วเรายังแบบ มีอะไร ติดกับ สิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าการแสดงของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เหมือนแก้เอาตรงหน้างานตรงนั้นเลยประมาณนี้วะ
ซึ่ง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันดีมันถือว่าดีแล้วหรือว่ายังไม่ดีนะแต่สำหรับผมอ่ะ
อืม
ผมเลือกที่จะ ไม่ดูเพราะว่าเราจะรู้สึกแบบนั้นอ่ะ
อืมอืม
อืม ไอ้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันดีทำให้เราพัฒนาตัวเองแต่ผมเลือกที่จะไม่ดูดีกว่าเพราะว่า มัน ในฐานะของคนดูกับในฐานะของคนเล่นอ่ะมันเป็น มันเป็นสองมุมมองอะครับ
อืม
อืมถ้าเราดูในฐานะคนดู เราก็อยากจะ และเราเป็นคนเล่นอ่ะเราก็อยากจะทำนู่นทำนี่ทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะคนดูอยากดูอย่างนี้นะแต่ว่า มาที่ทีเราก็จะรู้สึกว่าเออ แต่ในฐานะนักแสดงเราทำแบบนั้นไปแล้วอะแล้วเราก็รู้สึก
อืม
ในวันนั้นที่เราถ่ายอะเราก็โอเคผู้กำกับเขาก็โอเคไปแล้วเราก็ควรจะเคารพสิ่งที่เราทำไปแล้วแล้วก็ มันดีในแบบ ในฐานะนักแสดงไปแล้วอะ เออผมก็เลยเลือกที่จะไม่ดู ธุรกิจเสริมคงไม่มีครับ เพราะว่า เราอยากทำงานแบบตรงนี้ให้มัน เต็มที่แล้วก็ ใช้ทั้งเวลาทั้งหมดทุกอย่างกับมันจริงๆอ่ะ เอ่ม น่าจะทำไปเรื่อยๆครับทำไปจนกว่าเราจะรู้สึก
อืม
ทำงานแล้วไม่มีความสุขมั้งครับ
อืม
อืมไม่ใช่ไม่มีความสุขหมายถึงมีความทุกข์นะแต่ว่า เออเป็นนักแสดงแล้วไม่ enjoy กับมันแล้วถ้าวันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเราต้องทำเพื่อเงินอะไรเงี้ย
อืมอืม
ต้องทำเพื่ออยู่ให้ได้อะไรเงี้ย มัน เออผมจะไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้นอ่ะผมจะรู้สึกว่าถ้ารู้สึกแบบนั้นนะทำงานอะไรก็ได้ อืมผมก็ พยายามทำงานทุกเรื่องให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
อืมเราวัดมาตรฐานจาก ความรู้สึกของเราใน วันที่เราไปกองแต่ละวันอะ
อืมอืม
ถ้าเราทำได้ดีถ้าเราทำแล้วเราพอใจกับสิ่งที่เราทำอ่ะ
อืม
ผมว่าอันนั้นอ่ะโอเคละ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า ต้องเพิ่มอะไรต้องทำอะไรเพิ่มเติมผมว่า ผมเจอปัญหาทุกวันเลยครับ
อืมอืม
ปัญหาที่ต้องแก้ไขที่ต้องพัฒนาทุกวันเลย เราก็เลยรู้สึกว่า มันก็มันสนุกตรงนี้แหละที่เราสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆในทุกวันที่เราออกกองอะ
อืม
อืม อืม ไม่มีเลยครับ
อืมอืม
ทุกครั้งจะรู้สึกว่าทำได้ดีกว่านั้นตลอดเลย อืม
อืม
ไม่ชอบที่จะรู้สึกว่าแบบ โอ้โหงานนี้มันดีดีที่สุดแล้วอะ
อืม
ถ้ารู้สึกแบบนั้นผมว่า เออเราจะหยุดพัฒนามั้งครับ
อืม
อืม ใช่ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นกับงานไหนๆเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะแบบคนจะชอบคนจะชม
อืม
มันจะดังหรือมันจะไม่ดังอ่ะ อืมผมก็ยังจะอยากรู้สึกว่ามันดีได้กว่านั้นอีก เสมอครับ อืม วางตัวเองเป็นนักแสดงแหละครับ
อืม
ไม่ได้เป็นดารา
อืม
ใช่ อยาก อยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอยากเล่นบทที่มันต่างออกไปเรื่อยๆแล้วก็อยากมีโอกาสให้มากขึ้น จะได้ เลือกบทต่างๆที่เรารู้สึกสนุกกับมันมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
แค่นั้นเองครับ ไม่ได้วางว่าต้องอยู่จุดไหนไม่ได้วางว่า
อืม
ต้องได้อะไรกลับมา
อืม
แค่เรารู้สึกว่าเราพัฒนาแล้วก็เราภูมิใจกับ งานที่เรารัก มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมว่าอันนั้นก็ยากมากๆแล้วครับ
อืม
แล้วก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นความ ประสบความสำเร็จสำหรับผมแล้วนะ มันทำให้ผมเป็นคน ที่ดีขึ้นครับ
อืม
อืม
ยังไง
ด้วยการที่เราเข้าใจ ชีวิตของคนมากขึ้นแล้วก็เข้าใจชีวิตของคนที่แตกต่างกันมากขึ้นนะ
อืม
มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้เรา เข้าใจคนมากขึ้น ไม่ตัดสินคน
อืม
แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นมากขึ้นเรื่อยๆผม เมื่อก่อนผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเป็นคนตัดสินคนแหละเพราะว่าเราก็จะเติบโตมาในแบบของเราแล้วก็ ผิดถูกในแบบของเราเราจะรู้ว่า อันเนี้ยผิดอันเนี้ยถูก ในแบบของเรา
อืม
แต่ว่า พอเราโตขึ้นมาพยายามเข้าใจคนและมองคนจริงๆอ่ะ เขาก็จะมีผิดถูกในแบบของเขาเหมือนกันที่บางทีเราอาจจะมองว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดแต่เขาอาจจะมองว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะไปตัดสินคนนั้นว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดีเพราะว่าเรามองว่าเขาทำผิดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราโตขึ้นมาพอผมได้ มีโอกาสเจอคนเยอะๆมีโอกาสได้แบบศึกษาชีวิตของคน หรือแม้แต่ศึกษาชีวิตของตัวละครที่มันจริงๆมันก็ reference มาจากคนจริงๆนั่นแหละ เราก็เลย เข้าใจว่าคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ เราก็เลยไม่ตัดสิน คนที่ มีความคิดหรือว่ามีการกระทำการตัดสินใจที่มันแตกต่างจากเราอะ ว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือเขาเป็นคนทำไม่ถูก เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นโชคดี ที่ผมได้เป็นนักแสดงแล้วก็ได้รับสิ่งนี้มามันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอ่ะอืม ขอบคุณครับพี่
ครับ